กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเด้อ มื้อนี้กัปตันกับบ่าวแพงก็ มาธนาคารเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
มาธนาคารก็ดวงซวยเนาะพี่น้อง ถูกตำรวจกักรถ ตอนนี้รถบ่าวแพงอยู่ห้องบัญชาการเมืองสองคอนเนาะ ยังบ่มีเงินไปเอาอยู่พี่น้อง จักสิเท่าใดเนาะเพิ่นให้ไปอั่นเฮ็ดใบยั่งยืน
เฮ็ดเอกสารเอา
เฮ็ดใบยั่งยืนตีตราพ่อบ้าน ไปเอารถบ่าวแพง รถบ่าวแพง โดนข้อหาหลายอย่างเนาะพี่น้อง บ่มีแว่นแล้วก็บ่มีกระตา
บ่ใส่หมวกกันน็อก
แล้วก็บ่ใส่หมวกกันน็อก บ่มีเอกสารเนาะพี่น้องเนาะ คนบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ยขี่รถเข้าไปก็รถห่างๆขี่ ไปตาม อัธยาศัยของเอ่อที่เคยขี่เข้ามาแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ธนาคารพี่น้องเอ้ย ก็ดวงซวยเนาะ มาเอาเงินกับบ่าวแพงพี่น้อง แม่อยู่ต่างประเทศ ฝากมาให้ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ที่ฝากเงินมาให้ลูกใช้เนาะ ก็สิได้ไปไถ่เอารถบ่าวแพงแล้วก็จักสิเบิดเท่าใดบาดนี้
โคตรเท่บ่
พี่น้อง
พี่น้อง
ไปกลับเมื่อย
หลังจากอันออกมาแต่ธนาคารแล้วก็
เหนื่อยพี่น้อง
บ่มีรถลงมาพี่น้องก็เลยให้บ่าวแดงลงมาส่งอยู่บ้าน
แม่นมาส่งอยู่บ้าน
คือตำรวจยึดบ่สมเจ้านะ
ถูกตำรวจยึดรถพี่น้องเอ้ยจะแม่นซวยคัก
รถมาแพงโดน
บ่าวแพงกับบ่าวกัปตันขึ้นไปเนาะ ถูกตำรวจยึดรถ โดน ยึดรถรถน่ะอยู่ห้องการพี่น้องปกสเมืองสองคอนยังบ่ได้รถลงมา
ยังบ่ได้
ป้ายก็บ่มีเนาะพี่น้องแว่นก็บ่มีกระตาก็บ่มีหมวกกันน็อกก็บ่ได้ใส่
อันเสียว่ากันอยู่ทางโรงพักนะกันอยู่ไทย
อยู่โรงพักพี่น้อง รถ รถน่ะอยู่โรงพักยังบ่ได้ไปเอา จักสิเสียเท่าใดพี่น้องเอ้ยรถนะ จะแม่นคักอื้อ อ้าวบ่เอาบ่ สบายดี
สบายดีอีหลานสบายดีนะลูก
พี่น้อง
สบายด
เออี ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้อเนาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งต่างประเทศ ที่ฝากเงินมาให้บ่าวกัปตันเนาะพี่น้องหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งร้อยเหรียญไปเอาอยู่อัตราแลกเปลี่ยนเอาอยู่ธนาคารก็ไปแลกเอาอยู่อัตราแลกเปลี่ยนก็ได้หนึ่งพัน หนึ่งพันสองพันสามพัน สามพันเอ็ดสามพันสองสามพันสามสามพันสี่ สามพันสี่ สามพันสี่ประมาณอยู่เท่าไหร่ สามพันสี่ห้าสิบบาทหกสิบบาทประมาณนี้แหละ สามพันสี่หกสิบบาทเนาะ อยู่ในเฮากะเงินลงเนาะพี่น้องช่วงนี้เงินลง เงินเงินกีบกะ ต่อร้อยบาทกะสี่สิบสี่เนาะสี่สิบสี่ต่อร้อยบาท ก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อทางต่างประเทศให้ร่ำรวย
แล้วก็ขอบใจ
หาอยู่มั่นคนยืนให้หั่งให้มีเด้อให้เจริญรุ่งเรืองสาธุ แล้วก็ เงินในจำนวน สามพันสี่ร้อย นี่ก็ให้น้องดีดีโต ห้าร้อยบาทน้องดีโตก็ได้
ปุ่น
เออ
จับไว้ขนาด
เออจับปรับโลดน้องดีโต
แม่แม่ยังจับมือให้หนบอยู่
เออ
อ่ะถูกก่อนลูกถูกก่อนถูกไอ้จับก่อนไว้
ถูถูเอาน้ำแม่
ถูกไว้
ถูเอาน้ำแม่ถูเร็วๆถูเอาน้ำแม่ถูเด้อ
ถูกขอบใจเด้อขอบใจเด้อที่ฝากคานมให้น้องดิโตะเด้อค่ะ
เออ
ขอให้แม่เอ่อสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยๆมันกว่าเก่า อยู่ดีมีแฮง
ใช่กะ
ก็เหลืออยู่ กัปตันก็สิให้สาวแพงพันบาทเนาะพี่น้อง ว่ายืมเงินสาวแพงพันหนึ่งบ่มีเงินใช้ <laughs> ก็เหลืออยู่ประมาณ
ยังส่งนำ
หนึ่งพัน ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อย
ไปไปเอารถ
เหลืออยู่หนึ่งพัน เหลืออยู่หนึ่งพันไอเหลืออยู่หนึ่งพันเก้าร้อยพี่น้อง ไว้เป้ารถจักรเบาแพงอีกจักยันบ่พอซ้ำนี่นะ
เกมบ่
ป้ารถจักรเบาแพงยันบ่พอใช้บ่มีเงินพี่น้องเอ
โอเค้โอเค
ยจะแม่นเบิดคักบัดนี้
โอเค
ตอนนั้นนายสิเอานำ สองแสน
ช่วยซ้ำช่วยซ้อน
สวยเกมเฮง
เอาอันนี้ให้ น้องบูมอันนี้ให้แม่ จนตัวเองจนถูกตัวเองซับ
ขอบใจเด้อสาน้องดีดีกับสิเมื่อเลย อันพ่อติดรถจักรอยู่ ที่พ่อติดรถขายอยู่
กระเป๋าก็บ่มีเงินจักบาท
อ่ะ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  อ่ะขอบใจลูกล่ะ บายบายพ่อมาบาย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 
กระเป๋าก็บ่มีเงินจักบาทพี่น้องเอ้ย
บายบายจูบพ่อมจูบพ่อมจูบจูบจูบ
บายบาย จุ๊บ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 
จูบ
หาสิซื้อบัตรเติมเงินยังบ่มีแล้วนะเงินนี่ก็ เวียกก็บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ด
ไปกันเด้อสะร้อยทางไปข่อยจ้ะ
กัปตันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิได้ลงมาอยู่นำเฒ่าแม่แหละ สิได้ลงมาอยู่นำเฒ่าแม่เนาะ เดี๋ยวสิชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมเด้อพี่น้องเด้อ กัปตันก็สิได้ลงมาอยู่นำแม่แม่ดำแล้วบาดนี้
ประดำเออประดำ
อยู่นำแม่ดำแล้วก็
เก็บหน้าแล้ว
บ่มีไผอยู่นำเพิ่นพี่น้อง กัปตันก็อยู่กับแม่สองคน ก็สิได้พาแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ
หน้าถูกอีกแล้ว
โอ้ยลำบากหลายบาดนี้
ถูก ถูกคือกันกระเป๋าแพงและเลี้ยงงัวปี กัปตันเลี้ยงเอ้ยห่อเข่ามาสู่กันเด้อ
ลำบาก
ห่อเข่ามาสู่เด้อ
เพิ่มสำมะโนครัวก่อน ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณเด้อเนาะทั้งแม่ต่างประเทศ ที่ฝากเงินมาให้บ่าวกัปตันใช้ หนึ่งพัน บาทก็เหลือเนาะพี่น้องเหลืออยู่ พันสี่ร้อย เหลืออยู่ พันสี่ร้อย บาทก็บาดนี้ก็สิลงมาหาพ่อบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นไงบ้าง
ลงมาหาผู้ใหญ่บ้านลงมาค้นคว้าสิไปเฮ็ดใบยั่งยืนเอารถบ่าวแพงอีก เอารถบ่าวแพงอีกก็สิได้ขึ้นแล่นเวียกไปเอารถอีกเนาะ
อืม
อยู่พู้นแหละ
ลงผัก
อยู่โรงพักอยู่ห้องการ ปกสเมือง
สองคน
เมืองสองคอนพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบพระคุณแม่ใจดีเนาะที่ฝากเงินมาให้ลูกใช้ก็ยังทันละใช้เงินซ้ำพี่น้องเบิดไปละ <laughs> จึงได้กะเป็นกำลังใจให้บ่าวกัปตันเด้อพี่น้องจักมาปียังลำบากแท้ๆปีนี้
น้ำ
มาเวียนมาเวรกรรมอิหยังกระดอกกระเดี่ยนี่ก็เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ร้านแม็กยางก็ได้ลงมาอยู่นำเฒ่าแม่แล้ว ลงมาอยู่นำแม่ดำแล้วก็แม่ดำเพิ่นอยู่ผู้เดียวก็สิได้ลงมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำแม่เฮ็ดนาเลี้ยงแม่เนาะปีนี้มาเฮ็ดนาเลี้ยงแม่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเปลี่ยนกันเลี้ยงงัวเปลี่ยนเพิ่นอุกเนาะ
นี่ ถูกเขาได้แห้งกระซับ
ทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำพี่น้องหนี้ก็ยังเป็นอยู่เงินก็บ่ได้หาลำบาก
ลำบากปากงอเบื่อ
ผู้ใดบ่ไอ้ผู้ใดบ่มาเป็นบ่าวกัปตันบ่บ่อุกดอกอันนี้อุกแรงตอนนี้คิดเป็นไดก็คิดบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ยจะแม่นลำบาก
เฮ็ดหน้า
บ่เคยไอ้อะไรแบบนี้จักเทื่อเนาะพี่น้องบ่เคยคิดท้อแบบนี้จักเทื่อท้อแรงตอนนี้ท้อแรง
ปีนี้ก็บ่แพงกันทั้งงัวทั้งควาย
ท้อแรง
งัวและ ดำนาแล้วนี่ก็งัวเลี้ยงงัวอย่างเดียว
ท้อแรงชีวิตมันลำมันลำบากแต่น้อยพู้นพี่น้อง
ลำบากลำเค็ญ
ชีวิตมันลำบากแต่น้อยพู้นมันบ่ มันบ่สมหวังมันพึ่งพาตัวเองมาแต่น้อยพู้นหาเองเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างชีวิตลำบากเพื่อสิได้มานี่ก็โอ้ยแสนระกำลำบากทุกข์ยากลำบากมื้อนี้ไปอั่นมื้อนี้ขึ้นปากช่องไปดวงซวยอีกตำรวจกักรถบ่าวแพงอีก
หยุดรถไว้
จักสิเบิดเท่าใดอีกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แพงก็บ่มีเงิน บ่มีเงินติดตัว
เพิ่นเว้าเอาเงินตอนแรกๆน่ะ พากันบ่มีเงินติดถุงพอบาทสองคน
บ่แพงก็บ่มี แต่เพิ่นอยากได้สองแสนกีบ
แรกๆน่ะอยากได้สองแสนกีบแล้วบ่มีเงินให้เพิ่น บ่มีเงินให้เพิ่นเพิ่นแล้วเอารถเข้าห้องการเนาะพี่น้องเนาะ พากันบ่มีเงินจักคน <coughs> ไปเอาเงินก็ไปเอาเงินมาให้สาวแพงทางบ่าวแพงก็ เอาเงินมาให้อั่นคนทุกข์คนยากแหละพี่น้อง
แม่น
ทางบ่าวกัปตันบ่าวแพงก็ไปนำกัน เอานำกัน
เอาเงินไปเป็นสะพานบุญให้
สอคักยังวะ นี่ก็ป้าเมาหาไปเทเฮือนเขานี่ ยังบ่ได้ไปอยู่ รถก็ยังบ่ทันไปเอาเนาะ
และ ถ้าพ่อบ้านผู้ใหญ่บ้านมา
สิขึ้นไปเคลียร์รถกับบ่าวแพงอีกเนาะพี่น้องเนาะรถก็รถบ่มีหนังสือบาดนี้จักสิเสียเท่าใด จักสิเสียเงินเท่าใดอีกเนาะพี่น้อง มีแต่แนวสอ จั่งใดก็ขอขอบคุณเด้อแม่เด้อที่ฝากเงินมาให้บ่าวกัปตันใช้เนาะหนึ่งร้อยเหรียญก็ขอให้แม่
อยู่ดีมีแฮง
ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
มีความสุขมีความเจริญ
ให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสาธุ มาฮอด มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันก็สิขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ต่อจากนี้ไปก็บ่าวกัปตันก็สิได้มาอยู่เรือนเฒ่าแม่เพิ่นเนาะ เรือนแม่ดำมาอยู่กับเพิ่นสองคนแม่ลูก ฝนตกมาก็สิได้พาเฒ่าแม่ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง เทิงสิเลี้ยงผู้หนึ่งก็ไปเลี้ยงงัวผู้หนึ่งก็ดำนาเอ้าสองคน จักสิเอาจั่งใดล่ะบาดนี้
ผูกไว้ เอาหายมือเฮาดำหน้าก็ผูก
ผูกมันผูกมันก็บ่มีเดินบ่มีเดินผูกจะไปผูกไว้อยู่ไส
โอ้ยสอนำเนาะ
สอละบาดนี้
ความสอมาเยือนแล้ว
อย่าจักปีหยังก็ยังว่าจ้อนเข้าจ้อนเข้า จักปีหยังอิหยัง ลำบาก พี่น้องก็คือสิบ่เคยเห็นกัปตันจมแบบนี้จักเทื่อเนาะเฮ็ดพัดเฮ็ดคลิปมากัปตันก็บ่เคยเว้าอิหยังออกมา มาปีนี้มันมันโพดเนาะพี่น้อง มันโพดมันลุ่มมันเล้ามันเข้ามาทุกทุกเรื่องอิหยังก็ มันเข้ามาทุกเรื่องเข้ามาทุกทางแล้วเป็นอันสับสนวุ่นวายเนาะพี่น้องบ่จักทางออก ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดส่ำนี้ก็ขอขอบพระคุณเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะ สบายดีสบายดี